บ้างไหม อยากห่อให้ Otto บ้างไหม แล้วพี่มินล่ะครับ โอเค เดี๋ยวทุกคนจะได้กล่องของขวัญนะครับสัญญาแล้วนะว่าจะเอากล่องของขวัญมาให้ตอนปีใหม่พูดแล้วนะ เราชอบวิธีการของ Otto มากเลยครับในการที่ห่อกล่องของขวัญนะครับ การตกแต่งของ Otto มีความ art พอสมควรนะครับ จากการใช้โบสองชิ้นนะครับแล้วก็ริบบิ้นสีน้ำเงินมาผูกนะครับอยากให้แฟนๆได้เห็นมาก แต่ของของโอโบก็สวยไม่แพ้กันนะครับอันนี้ผมว่าริบบิ้นตัวนี้สวยเลย ใช้สติกเกอร์ได้หมดเลยนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเริ่มใกล้ๆเสร็จแล้วให้สัญญาณสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะให้โชว์กล่องของขวัญของแต่ละคนกันนะครับ Otto ก็คือใช้ทุกอุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ อย่างคุ้มค่าที่สุดครับ ใช้ทั้งสติกเกอร์ใช้ทั้งริบบิ้นใช้ทั้งโบ ปืนกาวใช้หมดแม็กก็ใช้ครับสกอตเทปก็ใช้นะครับรวมไปถึงริบบิ้นที่อยู่ที่ตัวด้วยนะครับ Otto ครับ ส่วนพี่มินครับพี่มินจะเป็นมินิมอลหน่อยนะครับมินิมอลนิดนึงนะครับเน้นเรียบง่ายส่วนโอโบครับโอโบโดนโบจาก Otto แย่งไปนะครับก็เลยเหลือแต่ริบบิ้นนะครับตอนนี้ เราอยากให้ด้านหน้าได้เห็นมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาไปโชว์ให้รอบๆด้านก่อนจะไปเขียนการ์ดกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาโหวตกันเบาๆว่าของใคร จึ้งที่สุด เราใช้คำว่าจึ้งเลยจึ้ง ทุกคนค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับตอนนี้เราให้เวลาได้ครับจนถึงสี่ทุ่มนะครับในการห่อกล่องของขวัญนะครับ เดี๋ยว station ต่อไปนะครับน้องๆจะไปเขียนการ์ดอวยพรกันนะครับ หลังจากที่ตกแต่ง decoration เสร็จแล้วนะครับ มีใครอยากไปช่วยทั้งสามคนบ้างไหมครับมีใครอยากไหมครับ ช่วยช่วยให้กำลังใจแต่ละคนตอนนี้ก่อนครับตอนนี้ตอนนี้โอโบเริ่มมีการจะใช้ริบบิ้นอันใหม่แล้วนะครับเป็นริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับเริ่มเอามาพันแล้วนะครับ สั้นสั้นไปนิดนึงครับสั้นไปนิดนึงครับโอโบเอาอันใหม่ตัดใหม่ตัดใหม่ อ๋อตอนนี้โอโบใช้หมดม้วนแล้วนะครับริบบิ้น เนื่องจากโดน Otto แย่งไปนะครับ ที่โอโบเลยไม่มีริบบิ้นใช้เหลือใช้เลยส่วนพี่มินเสร็จเรียบร้อยแล้วไหมครับพี่มิน พี่มินงั้นพี่มินเสร็จแล้วเดินโชว์รอบๆเลยครับเดินโชว์รอบๆเลยเดินโชว์รอบๆเลย
สวัสดีครับ เอาไหม เรียนน่ารักมาก สามตัวนี้ชอบตัวไหนที่สุด
อ่าพี่มินเดินมาด้านหน้าเลยพี่มินเดินมาด้านหน้าเลยด้านหน้าด้านหน้า
อวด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  น่ารักมากหนึ่งตัว ครับ
อ่าพี่มินพี่มิน พี่มินเดินมาด้านหน้านิดนึงครับเราพูดพูดคุยเล็กน้อยพูดคุยเล็กน้อย
ได้ไหม
อ่า กล่องของขวัญพี่มินสวยไหมครับ อันนี้เป็นกล่องที่เรียบง่ายที่สุดเลยนะครับจากสามคนเดี๋ยวอยากให้ดูกล่องของ Otto และโอโบมากๆลุ้นมากๆนะครับเพราะ Otto เขาใช้ทุกวัสดุอุปกรณ์ที่มีเลยนะครับอ่า พี่มินโชว์ให้ข้างบนดูด้วยโชว์ให้ข้างบนดูด้วย
ตัวไหนไหม
อ่าทางทางนี้นิดนึงครับพี่มิน
ขวาขวา ขวา ทำให้ดูหน่อย
พี่มินแอบอธิแอบอธิบายเล็กน้อยแอบอธิบายเล็กน้อยหน่อยว่าวิธีการห่อของพี่มินเป็นไงบ้าง
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย เอ่อ
ยากง่ายแค่ไหน วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลย
ของผมผมเน้นเรียบๆไปก่อนครับแบบเน้นทำไวๆแต่ผมก็ทำช้าที่สุดอยู่ดีงง
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
สวยแล้วสวยแล้วตอนแรกพี่มินห่อช้าที่สุดแต่ตอนนี้เสร็จไวที่สุดอ่า
โบใหญ่มาก
เดี๋ยวเรามารอดูของ Otto กัน โอเค พี่มินพี่มินเดินไปให้กำลังใจน้องๆด้านหลังได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูของคนอื่นที่เหลือกันนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรับกำลังใจมา
ได้แล้วได้แล้ว
ข้างบนเห็นไหม
เป็นไงบ้างครับ โอโบใกล้เสร็จยังครับ
อย่างครับ
อ่ะแล้ว Otto ล่ะครับ Otto
ทำให้ดู
ใกล้เสร็จแล้วครับ
Otto เหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยนะครับเราอยากให้ดูมากๆ
คุณเหลือเวลาอีกสองนาทีครับเชฟ
step สุดท้ายยังครับโอโบ ยัง ใกล้ยังครับใกล้ยัง
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เสร็จแล้วก็ได้ครับ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบค่อยๆค่อยๆพี่มินไม่ได้ทำให้กดดันใช่ไหมครับ
นิดหน่อยครับ เสร็จแล้ว
โอเคปรบมือให้ Otto กับโอโบหน่อยครับเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรายืนถ่ายรูปตรง station ตรงนี้กันสักครู่หนึ่ง อ่าโหอยากให้เห็นของ Otto มาก อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าเลยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเลยอ่าเดินมาถ่ายรูปพร้อมกันเลยตรงนี้ในการห่อของแต่ละคนก่อนอ่าเริ่มจากพี่มินก่อนเลยดีกว่าเมื่อกี้เล่าแล้วอยากให้เล่าอีกสักรอบหนึ่ง
อ่าเราอีกรอบก็คือ
ก็เห็นแบบว่าชอบชอบที่อะไรที่มันห่อห่ออยู่แล้ว แต่ว่ามันมีไม่พอ ผมก็เลยห่อได้แค่นี้ตรงกลางแล้วก็เหมือนผมได้ติดสติกเกอร์เอาครับเป็นสีม่วงนี่ผมได้สีม่วง
พี่รู้พี่รู้ว่าทำไมมันไม่พอ
อ่าแล้วสุดท้ายเลยครับงานศิลปะชิ้นเอกจาก Otto ครับอ่า Otto เล่าแรงบันดาลใจหน่อยครับ
ก็จริง ๆ แล้วตอนแรกผมก็เห็นตอนแรกผมก็หยิบมาหมดแหละครับ แต่ว่าพอมาดูแล้วมันก็แบบเออมันก็เป็นความซุกซนของพวกเราเจ็ดแปดเก้าทั้งยี่สิบสี่คน
อ่าคำตอบดีคำตอบดีอ่ะพร้อมหรือยังกับ station สุดท้ายเป็นการเขียนการ์ด
พร้อมครับ
station นี้ไม่ต้องรีบครับค่อยๆเขียนค่อยๆเขียนไปได้เรื่อยๆเลยนะครับอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันสักหน่อยดีกว่าด้านหน้าอ่าถ่ายรูปรวมโชว์ขวดโชว์ของขวัญก่อนก่อนที่จะเขียนการ์ดกัน อ่า อยากจะให้เห็นนะครับว่า Otto นะครับมีโบอยู่ที่คอด้วยนะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าจะเป็นของขวัญให้กับทุกคนนะครับ โอเคงั้นเราไปโอเคอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งอ่า เปิดกล่องของขวัญกันหน่อยครับ โอเคพร้อมแล้วเราไป station สุดท้ายกันเลยด้านซ้ายมือเลยครับโอเค station สุดท้ายครับหลังจากการเหมือนกันครับไม่ต้องแย่งกันการเหมือนกัน เอ่อการ์ดเขียนเสร็จแล้วสามารถแนบแนบไปได้เลยครับแนบไว้กับกล่องของขวัญได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเป็น station สุดท้ายแล้วนะครับ เราจริงๆเราชอบผลงาน Otto มากเลยครับ คิดว่า มีใครอยากได้กล่องของขวัญของทุกคนบ้างไหม เดี๋ยวทีมงานจะเปิดการขายกล่องนะครับอ๋อล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น มา station สุดท้ายแล้วเขียนการ์ดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนจะเขียนการ์ดให้ใครบ้างนะครับกล่องของขวัญอันนี้นะครับ ระหว่างนี้นะครับเราจะให้เวลาน้องๆในการเขียนการ์ดนะครับ สักครู่หนึ่งเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาอวดแบบกล่องของขวัญพร้อมการ์ดของขวัญไปพร้อมๆกันนะครับ ให้เวลาน้องๆได้นึกคำก่อนอ่า เขียนเขียนได้ไหมครับ Otto เริ่มมีการใช้สีสันเข้ามาอีกแล้วนะครับมีการใช้สีเยอะๆสีเยอะๆเด็กศิลปะครับเด็กศิลปะส่วนพี่มินครับพี่มินเน้นเรียบง่าย โอโบกำลังนึกคำอยู่นะครับ มีอะไรอยากเขียนให้ถึงใครไหมในช่วงปีใหม่
เอาไว้เดี๋ยวผมบอกได้ไหมครับ
อ่าได้เดี๋ยวเรามารอฟังทีเดียวดีกว่า ถ้าเกิดใกล้แล้วให้สัญญาณได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ แอบมาให้แต่ละคนอ่านข้อความกันเบาๆดีกว่านะครับว่าเขียนให้ถึงใครกันบ้างนะ Otto อีกแล้วครับมีการยกสีทุกสีมาเลยครับ อยากเห็นข้อความกันแล้วใช่ไหมครับว่าเขียนอะไรกันบ้าง ค่อยๆค่อยๆนะครับโอเคฝั่งนู้นอดใจรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆนะครับ เราได้เห็น station ห่อกล่องของขวัญไปแล้วเนาะแล้วเราจะได้เห็นรวมๆทั้งหมดรอสักครู่หนึ่งนะวันที่ยี่สิบเก้ามีใครจะมาอีกไหมครับ วันที่ยี่สิบเก้ามีใครบ้าง มาให้ได้เท่าเดิมนะครับมาให้ได้เท่าเดิมนะทุกๆคน อ่าเราจำหน้าทุกคนได้หมดแล้วนะนี่แก๊งนี้เราจำได้หมดแล้วนะอ่าวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนเดิมเลยครับเราจะมาดูกันว่าอีกสามคนการห่อของขวัญแต่ละคนการตกแต่งเขียนการ์ดเป็นยังไงบ้าง คิดว่าวันนั้นใครจะห่อสวยที่สุดเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน อ่าสวยทุกคนสวยทุกคนนะ โอโบเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ยังเหลืออีกนิดนึงเนาะ มีการลอกข้อความเหรอครับ Otto ไม่ต้องเครียดนะครับ
ผมยังไม่รู้เลยผมสะกดถูกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราอ่านเอาครับ
เขียนเสร็จแล้ว
อ่าพี่มินเสร็จแล้วครับ
แล้วครับ
พี่มินเอาการ์ดแปะหน้ากล่องของขวัญได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้ว โอโบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับอ่า Otto ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับโอเค อ่าเลยนิดนึงเลยนิดนึงเลยนิดนึง Otto เริ่มจะไปเขียนด้านหลังกระดาษแล้วนะครับ ข้อความยาวมาก มีอีกแผ่นไหมครับ Otto เริ่มไปเขียนด้านหลังกระดาษแล้วนะครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเราขอกระดาษ เอ สาม นะครับน้องๆน่าจะเขียนกันยาวมากนะครับ <laughs> อ่า Otto เริ่มมีการวาดรูปแล้วนะครับ
มันละลายอ่ะ กลัว สีมันละลาย
โอโบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ
มั่นใจหน่อยครับเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค พี่มินเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
ไม่ได้รอ Otto เลยครับ
อ่า Otto เราไม่กดดันครับยังมีเวลาอยู่ครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอเคปรบมือให้กับสามคนด้วยครับ Otto โอโบและพี่มินครับ อ่ะโชว์ด้านนี้ก่อนโชว์ด้านนี้ก่อนโชว์ด้านนี้ก่อนอ่าอีกรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
ตัวหนังสือมันใหญ่ไปนิดนึง
ใช้สติกเกอร์แปะได้เลยครับสกอตเทปแปะก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วอ่ะเรามาด้านหน้าเลยดีกว่าด้านหน้ามาโชว์กล่องของขวัญด้านหน้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเดินวนรอบๆก่อนนะครับโชว์กล่องของขวัญที่แต่ละคนได้ create
นี่น้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดท้ายวันก่อนใครมาดูการทำสายไหมบ้าง วันนี้ให้แก้ตัวอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าวันนั้นเจอสายไหมของคนอื่นๆไปแล้วสามคนนี้เขาเลยบอกว่าวันนี้ขอแก้ตัวใหม่ดีกว่าเราจะมาทำสายไหมกันใหม่อีกสักรอบ นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะให้โอโบ Otto และพี่มินมาทำสายไหมกันอีกสักรอบหนึ่งนะ ระหว่างนี้เราจะให้ set up อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวน้องๆจะเดินวนโชว์กล่องของขวัญไปรอบๆก่อนนะครับ ฟินไหมวันนี้ฟินไหมครับ ถ้าฟินขอเสียงดังๆหน่อย โอเค เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องๆจะเดินกลับมาด้านหน้าอีกสักรอบหนึ่งและเรามาพูดคุยข้อความที่แต่ละคนเขียนให้กันว่าเขียนให้กับใครอะไรไงบ้างเนาะ โอเค ตอนนี้ station สายไหมใกล้พร้อมแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอเชิญน้องๆทั้งสามคนมาที่ด้านหน้าด้วยนะครับอ่า เรามาถึงกิจกรรมสุดท้ายกันแล้วครับ แต่ก่อนจะถึงกิจกรรมสุดท้ายเราให้เวลาได้สายไหมเตรียมตัวสักครู่หนึ่งอ่าโอเค
สายใหม่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว